นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู วันนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะมาสอนเรื่องมัทนะพาธานะคะ ให้เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 40 ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านเรื่องมัทนะพาธากันไปก่อนนะคะ และท้ายคาบให้นักเรียนตอบคำถามว่าได้ข้อคิดอะไรกันไปบ้างนะคะ เมื่อถึงคาบเรียนวิชาภาษาไทย นักเรียนได้เรียนเรื่องมัทนะพาธา เมลินาที่กำลังอ่านเรื่องมัทนะพาธาอยู่ ก็ฟุบหลับลงไป ทันใดนั้นเอง เมลินาก็ฝันถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น ณ วิมานแห่งหนึ่งของเทพบุตรสุเทพ จอมเทพผู้ยิ่งใหญ่ ทรงทุกข์ระทมไม่มีความสุข ถึงแม้จะมีเทพธิดามาถวาย แต่สุเทพก็ไม่สนใจ เพราะรักนางมัทนา พระองค์จึงเรียกวิทยาธรชื่อมายาวินมาเข้าเฝ้า โดยให้ใช้เวทมนต์คาถาไปสะกดให้นางมัทนามายังวิมานของพระองค์ เมื่อนางมัทนาถูกเวทมนต์สะกดมา สุเทพจึงตรัสถามอย่างไร นางก็ทวนคำถามเช่นนั้นทุกครั้ง เหมือนหุ่นยนต์ จนสุเทพขัดพระทัย จึงให้มายาวินคลายมนต์ เมื่อนางมัทนารู้สึกตัว ก็ตกใจกลัวที่ร่วงรำเข้ามาถึงวิมานของสุเทพ สุเทพจึงถือโอกาสขอความรักจากมัทนา แต่นางมัทนาปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้รัก จนทำให้สุเทพโกรธมาก จึงสาปให้นางมัทนาจุติมาจากสวรรค์ กลายเป็นดอกกุหลาบในโลกมนุษย์ และให้โอกาสนางเป็นมนุษย์ได้เมื่อถึงคืนวันเพ็ญเพียง1 วัน 1 คืนเท่านั้น เมื่อใดที่นางมีรัก เมื่อนั้นจึงจะพ้นคำสาปกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ได้ปกติ หากเมื่อใดที่นางมีทุกข์เพราะรัก ก็ขอให้นางอ้อนวอนพระองค์จะยกโทษให้
ไม้เรียบพกากุชกสีอรุณแสง ปานแก้มชะแลมแดง ดารุณีนยามอาย ดอกใหญ่และเกสร สุวคนธมากมาย อยู่ทนบ่วางวาย มาทุรสขจรไกล อีกทั้งสะพังน้ำ ดูจะเข้มประดับไว้ พึ่งเขียวสิบินไขว่ บ่มีใครจะห่างเหิน อันกุชกาหอม บริโภคอร่อยเพลิน รสหวานสิหวานเชิญ นาราริมเพราะเลิศรส กินแล้วระงับตรี พิทโทสหายหมด คือลมและดีลด ทุกสเสมหาเสื่อมสัน อีกทั้งเจริญกามคุณาภิรมย์นั้น เย็นในอุราพัน และระงับพยาธิ
ณ ป่าหิมพานต์ พระฤาษีการทาสินได้มาพบดอกกุหลาบดอกหนึ่ง จึงได้นำมาปลูกไว้ใกล้อาสม และคอยดูแลเป็นอย่างดี เนื่องจากพระฤาษีสามารถรับรู้ได้ว่าดอกกุหลาบดอกนี้เป็นเทพธิดามาจากสวรรค์ลงมาเกิด เมื่อถึงคืนวันเพ็ญนางจะปรากฏโฉมเป็นมนุษย์มาคอยปฏิบัติรับใช้พระฤาษี วันหนึ่ง ท้าวชยเสน กษัตริย์แห่งนครหัสดิน ได้เสด็จประพาสป่า และได้มาพบกับนางมัทนาในร่างมนุษย์ และนางก็ได้พบกับท้าวชยเสน ทั้งสองจึงได้เกิดความรักต่อกัน ท้าวชยเสนจึงได้ประกาศมั่นและทำพิธีสมรสกับนางมัทนา ท้าวชยเสนแท้จริงแล้วมีมเหสีอยู่แล้วหนึ่งคน คือนางจันที ท้าวชยเสนรักใคร่หลงใหลนางมัทนามาก จึงทำให้นางจันทีหึงหวงอิจฉาริษยา จึงทำอุบายให้ท้าวชยเสนเข้าใจผิดว่านางมัทนาเป็นชู้กับทหารเอก เมื่อท้าวชยเสนรู้เช่นนั้นจึงโกรธมาก และสั่งให้เพชฌฆาตนำตัวทั้งสองคนไปประหารชีวิต แต่เพชฌฆาตรู้สึกสงสารและรู้ว่าทั้งสองคนไม่ได้ทำอะไรผิด จึงปล่อยทั้งสองไป ทั้งสองจึงได้แยกทางกัน นางมัทนาที่รู้สึกโศกเศร้าเสียใจด้วยความสิ้นหวัง จึงทำพิธีบูชาอ้อนวอนต่อเทพบุตรสุเทพให้ช่วยเหลือนาง สุเทพยินดีที่จะช่วย และได้ขอความรักจากนางมัทนาอีกครั้ง โดยมีข้อแม้ว่านางต้องมาเป็นมเหสีของตน แต่นางมัทนาก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่น ทำให้สุเทพโกรธมาก จึงสาปนางมัทนาเป็นดอกกุหลาบตลอดชีวิต
ใจฉันรักเธอ
เมื่อใกล้หมดเวลา เด็กนักเรียนทุกคนต่างเดินออกจากห้อง เมื่อเมลินาตื่นขึ้นก็ได้พบกับโน้ตข้อความที่วางไว้ในหนังสือที่กล่าวว่า
ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกที่ขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บอกหวนคิดถึงเจ็บกาย
เมื่อเมลินาอ่านจบก็เดินออกไป วันต่อมาเมลินากำลังเดินไปเรียน ก็ได้พบกับชัยศักดิ์ที่ยืนรออยู่พร้อมดอกกุหลาบอันงดงาม ทั้งสองมองตากันต่างมีใจให้กัน เมลินาก็รับรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้แหละ คือคนรักของเธอ ทั้งสองก็ได้เดินเคียงคู่กัน และรักกันไปตลอดกาล